ในเมื่ออยู่ไปเขาก็ไม่เห็นค่านะคะ เขาก็ไม่มีเวลาให้กับเรานะคะ ถอยออกมาซะดีกว่านะคะ ตัดใจจากเขาซะดีกว่านะคะ เห็นค่าในตัวเองและก้าวเดินออกมานะคะครูพอลล่าจะบอกอย่างนี้ก็คือตามความจริงน่ะมันเป็นหลักการที่ถูกต้องแล้วนะคะ แต่ว่านะคะส่วนมากแล้วคนที่รักไปแล้วนะคะ มันก็เป็นการยากที่จะตัดใจและยากที่จะก้าวเดินออกมานะคะ ถ้าคนคนนั้นใจไม่แข็งพอ ถ้าคนคนนั้นไม่รู้จักหลักการจัดการในการที่จะเดินออกมาจาก การที่คุณเป็นมือที่3ของเขาเนี่ยนะคะ คุณจะยากมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นครูพอลล่าเข้าใจเลยนะคะว่าคุณจะต้องทำยังไงต้องโฟกัสอะไรต้องใส่ความหมายยังไงถึงจะตัดจากคนเก่าได้นะคะ อยากจะเดินออกมาหลายๆรอบนะคะ แต่ พอถึงเวลาจริงๆก็ตัดไม่ขาดจากไม่ได้สักทีนะคะ วันนี้นะคะ มาเข้าเรียนรู้ในคอร์สนะคะ สั่งจิตพิษรักนะคะ แล้วคุณก็จะหลุดพ้นจากการเป็นมือที่3อยากจะก้าวเดินออกมาจากเขาต้องทำยังไงนะคะ อยากจะ มีชีวิตที่ดีขึ้นต้องทำยังไง อยากจะมีคนรักใหม่ที่ดีขึ้นต้องทำยังไงนะคะ ทำยังไงที่จะไม่กลับไปลงเหวเหมือนเดิม ทำยังไงที่จะไม่หลงกลไปอยู่ในมนต์ดำอันเดิมนะคะ เข้ามาอยู่ในคอร์สสั่งจิตพิษรักตัวนี้จะช่วยแก้ไขพิษรักของคุณที่เป็นอยู่นะคะ ให้หายขาดได้นะคะ คอร์สนี้ราคาเต็มอยู่ที่ 5,900 นะคะ พิเศษแค่ 10 ท่านแรกที่เห็นคลิปนี้อยู่นะคะ ทัก inbox หาครูพอลล่าแค่ 10 ท่านแรกคุณจะได้ราคา Early Bird นะคะที่ 999 บาทนะคะ ถ้าคุณอยากจะหลุดพ้น จากมือที่ 3 อยากจะหลุดพ้นจากขุมนรกไปเจอกันในคอร์สทัก inbox มาได้เลยจ้านะคะ